สวัสดีคลิปสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับรีวิวนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ เอ็ม สิบหก จากค่าย E and C วันนี้ผมมาให้ดูทั้งหมด สี่ รุ่นเผื่อว่าใครที่กำลังมองหาปืนบีบีกันแนวสะสมนะผมอยากจะได้แนวคลาสสิกยุคสงครามไปสะสม เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยตั้งแต่ตัว เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง ตัวนี้นะครับผมหูหิ้วตายนะครับ รหัสก็คือ E and C สามหนึ่งเก้า นะครับผมกระโจมสามเหลี่ยมยาวศูนย์หน้าสามเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ flash hider หรือปลอกลดแสงจะเป็นหัวจีบแบบนี้นะ แล้วก็ในรหัส E and C สามสองศูนย์ ตัวนี้จะได้แม็กยาวมาแตกต่างกัน แล้วก็ หูหิ้วเหมือนกันกระโจมเหมือนกัน แต่ว่าสีของ body เนี่ยนะครับจะเป็นสีสมัยใหม่ อ่า อันนี้เป็นสีแบบ สีเหล็กเก่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ flash hider ตรงนี้ก็จะเป็น flash hider แบบยุคสมัยใหม่นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปครับ เอ็ม สิบหก เอ สอง หรือรหัส E N C สามสองหนึ่ง ก็จะเป็น สามหนึ่งเก้า สามสองศูนย์ แล้วก็ สามสองหนึ่ง นะครับผม ทั้งหมดก็จะเป็นลาย body marcode แต่ว่าจะสลักตรงด้านล่างไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น เอ็ม สิบหก เอ สอง กระโจมจะเป็นกลมยาว แล้วก็เริ่มเป็นยุคใหม่ขึ้นมาละ flash hider ก็จะเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับผม แบบนี้หูหิ้วตายเหมือนกัน แล้วก็ นะครับ E N C สามศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวหูหิ้วด้านบนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะถอดออกได้ สามารถที่จะติดตั้ง scope ด้านบนได้นะครับผมใส่ในส่วนของขาทรายยึดรางได้นะไฟสงไฟฉายติดให้มันเต็มที่เลยใส่เก็บเสียงเพิ่มนะครับผมทำได้หลากหลายนี่ก็คือในส่วนของตัว เอ สิบหก เอ สี่ หรือว่า เอ็น ซี สามศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับ อันนี้คือภาพลักษณ์ภาพรวมภายนอกนะ เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อัปเกรดของ E N C อยู่แล้วจะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้เจ้าตัว เอ หนึ่ง ยิงทดสอบให้ดูว่าความเร็วกระสุนเท่าไหร่ นะครับ เฮ้ย หนึ่ง เอ หนึ่ง มีสองตัวนะครับ แล้วก็มี เอ สอง แล้วก็มี เอ สี่ เอ สาม ไม่สบายนะครับ ไม่ได้มาทำงานวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ทดสอบด้วย เอ สิบหก เอ หนึ่ง นะครับ แต่ว่ากระสุนใส่ไว้ในแม็กยาวนะครับ ผมก็จะเอากระสุนย้ายมาใส่แม็กสั้น แบบนี้นะครับ เป็นไง เป็นไง ฮะ อย่างนี้ แทนที่ผมจะเอาแม็กนี้ไปใส่ปืนเลยผมไทยกระสุนมาแม็กนี้อีก อะไรเงี้ย โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย คือจริงๆเอาแม็กยาวมาใส่ก็ยิงได้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวว่าพอ ใส่เข้าไปในปืนแล้วเนี่ยพับมันไม่ได้นะครับพับมันไม่ได้ เอ้ย ยังไม่ได้ใส่แบตนะครับ เย้ย นะครับสำหรับตัว เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เนี่ยถ้าเราจะใส่แบตเราต้องเปิด ด้วยไขควงตรงนี้ นะครับเปิดพานท้ายออกมานะครับเพราะว่ามันไม่มีสไลด์เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนใหม่ละผมไม่ทดสอบด้วย เอ หนึ่ง ละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ยเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมใช้ เจ้าตัว เอ็ม สิบหก เอ สี่ เพราะว่าฝาเปิดเนี่ยมันเปิดง่ายนะครับแล้วผมก็สามารถที่จะใส่ในส่วนของแบตเตอรี่เข้าไปได้เลยในกล่องของปืน อี แอนด์ ซี เนี่ยจะมีแค่ ปืนแล้วก็แมกกาซีนตามสไตล์เขาไม่ให้อะไรอย่างอื่นเลยนะครับผมเป็นการ น่าจะลดต้นทุนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าคุณภาพไปอยู่ที่ตัวปืนนั่นเองนะครับผม แบตเตอรี่ใส่ที่นะครับพานท้ายนะครับ ที่ผมต้องเอี้ยวตัวนะครับแล้วก็ยิงเนี่ยเพราะว่าไอ้ช่องยิงผมเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นแล้วเวลา ถ้าเกิดผมยิงตรงๆเนี่ยมันจะโดนกระจกนะครับ ด้วยความที่ลำกล้องมันยาว เสียงมันนุ่มมากนะครับพอรู้สึกการไหลลื่นของกระสุนผ่านท่อนี่แบบจี๊ดเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะต้องให้ดูความเร็วกระสุนมันด้วยว่าเจ้าตัว เอ็ม สิบหก ของ อี แอนด์ ซี อ่ะมันมีความเร็วกระสุนเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตหันหลัง หันข้างแล้วกัน นะครับ อ้าวสองนัด สี่ร้อยสิบหกจุดหก สี่ร้อยสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ว้าวนะผมก็โอเคเลยนะ โอเคเลยนะครับเดี๋ยวดูเหล็กกระสุนหน่อย นะครับ อ้าว เหล็กกระสุนไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า กระสุนมันหมดก่อน กระสุนมันหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเติมกระสุนแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็ ทำวิดีโอสปีดไป
จะได้ไม่ต้องนะครับ ฟังเสียงนานนะครับ เติมกระสุนก่อน
ขวดกระสุนเนี่ยอยู่มา ตั้งแต่เปิดร้านนะครับปีนี้น่าจะปีที่สิบสามแล้วนะครับยังใช้ดีอยู่เลย <laughs> โอเค อาจจะมีคำถามแจกรางวัลปีใหม่ก็ได้นะว่าขวดกระสุนอันนี้อยู่มากี่ปีนะครับ เฮ้ยเครื่องวัด ออโต้ อ่าโอเคนะครับได้ผลมาแล้วนะครับผม นี่คือผลประกอบการของ อี แอนด์ ซี สามศูนย์เจ็ด นะครับผม สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะครับเรทกระสุนอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า นัดต่อวินาที กดหนึ่งวิ ปุ๊บกระสุนออกไปประมาณสิบเจ็ดนัดนะครับผมก็ ลำกล้องยาวนะครับผมก็ช่วยในเรื่องของความแม่นยำนะครับผมแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัว ปืนแนวเนี้ยนะครับ ถ้าถามว่าเอาไปเล่นใน ไม่ได้ใส่แบต ถ้าเอาไปเล่นในสนามเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบแนวคอสเพย์นะครับ แนวคลาสสิก แต่ถามว่าเอาไปบู๊สู้กันกับปืนสายสปอร์ตต่างๆได้ไหมก็อันนี้อยู่ที่บุคคลด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับรีวิวเนี่ย เป้าหมายหลักของผมเลยเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะผมได้เห็นความแตกต่างของแต่ละรหัส เพราะว่าบางทีเราเข้าไปดูในแต่ละตัวหรือว่าอย่างสามศูนย์เจ็ดผมก็เคยมีรีวิวไว้นานมากละนะผมก็เป็นรีวิวเดี่ยวๆไม่เคยได้หยิบออกมาหรือว่าเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบนี้นั่นเองนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพแล้วก็ insert วิดีโอของตัวปืนแต่ละรุ่นขึ้นมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะผมสำหรับรีวิวนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะผม มาแล้วลูกจ้าไม่ใช่นะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ